สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอมก็จะมาสาธิตนะคะเกี่ยวกับวิธีการอัปโหลด YouTube วิดีโอนั่นเองทำยังไงให้ถูกวิธีทำยังไงให้คนค้นหาเจอวิดีโอของเรานะคะ สามารถติดตามได้ที่คลิปวิดีโอนี้นะคะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วแอมก็มีอัปโหลดไปแล้วสำหรับวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ เกี่ยวกับการวิธีการอัปโหลด YouTube นั่นก็คือ YouTube SEO นั่นเองเนาะแต่ทีนี้ด้วยความที่คลิปนี้นะคะแอมต้องการที่จะเสริมเกี่ยวกับเจ้าเครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่จะสามารถมาเป็นตัวช่วยสำหรับการทำ YouTube Channel ให้กับเพื่อนๆได้นะคะ มันก็มีชื่อว่า Tubebuddy นั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะคะแอมจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปทำความรู้จักกับเจ้า Tubebuddy นะคะ ว่าหน้าที่ของมันจะมาช่วยอำนวยความสะดวกยังไงให้กับเราในการที่จะทำช่อง YouTube นะคะ ให้เติบโตได้นั่นเองเนาะก็พร้อมทั้งวิธีการอัปโหลดวิดีโอลงบน YouTube เพื่อให้คนค้นหาเจอวิดีโอของเราได้นั่นเองนะคะ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมวิดีโอกันนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาที่channel ของแอมเป็นครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้กับ channel ของเราด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมีสาระดีๆ แบบนี้มาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆอยู่เสมออย่างแน่นอนนะคะ ค่ะทุกคนก็อย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าสำหรับคลิปนี้นะคะแอมก็จะพามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเจ้า Tubebuddy นี่นะคะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าทีนี้ต้องบอกก่อนว่า Tubebuddy มันคือ extension นะคะ ที่เราสามารถติดตั้งไว้กับ Google Chrome Browser นั่นเองนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเพียงแค่เข้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ Tubebuddy Chrome นี่นะคะ แบบนี้นะ แล้วก็กดค้นหา ทีเนี้ยเพื่อนๆอาจจะเลือกเนี่ยเป็นตัวนี้ก็ได้ค่ะ เป็นตัวนี้แล้วก็กดตรงนี้เลยนะคะปึ๊บ มันก็จะมาที่หน้านี้นะคะ หน้านี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ยังไม่คนที่ยังไม่ได้ติดตั้งใช่ไหมคะ เพื่อนๆยังไม่ได้ติดตั้ง ตรงนี้มันจะขึ้นว่าให้เราติดตั้งนะคะ มันจะขึ้นให้เราติดตั้งเนาะ เพื่อนๆก็สามารถกดติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ทีนี้ของแอมแอมกดติดตั้งไปแล้วเนาะ มันก็เลยขึ้นว่า remove from Chrome นะคะ ก็คือว่าลบออก ซึ่งแอมไม่ต้องการลบออกเนาะ ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นเนาะ แต่ทีนี้สำหรับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆกดติดตั้งนะคะ พอเพื่อนๆกดติดตั้งปุ๊บแล้วนะคะ พอมาที่หน้า YouTube พอเพื่อนๆมาที่หน้า YouTube ของตัวเองนะคะ มันจะขึ้นเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมาค่ะ นี่มันจะเป็นเครื่องมือตัวนี้เนาะ คือข้อดีมันคืออะไร มันทำให้เราสามารถเห็น Insight ต่างๆนะคะ เชิงลึกของแต่ละวิดีโอนะคะ เดี๋ยวแอมจะเอาให้ดูนะคะ สมมติว่าแอมเปิดวิดีโอหนึ่งขึ้นมานะคะ สมมติเป็นวิดีโอนี้ เนี่ย เวลาที่ เนี่ยค่ะ เวลาที่แอมเปิดวิดีโอขึ้นมาใช่ไหมคะเพื่อนๆไอ้เจ้าตัว Tubebuddy อะค่ะ เขาจะโชว์รายละเอียด detail อย่างนี้เลยนะคะ ของแต่ละวิดีโอเลยนะคะ โดยไม่ใช่เฉพาะแค่วิดีโอของตัวเองนะ คือมันจะแสดงรายละเอียดให้เราเห็นทุกอย่างเลย อันนี้เป็นวิดีโอของแอมเองนะคะ มันก็จะบอก SEO score ว่าสำหรับวิดีโอนี้ได้ SEO score เท่าไหร่นะคะ ซึ่งของแอมได้100เต็มเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะบอกวิว บอกคอมเมนต์ บอกไลค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีการแชร์ไปที่โซเชียลมีเดียหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเป็นเหมือน ตัวโปรแกรมนะคะ ที่จะทำให้เราสามารถเห็น insight ต่างๆของช่องที่เป็นคู่แข่งเราได้นั่นเองนะคะ และทีเนี้ยที่จะบอกที่สำคัญคือจะบอกว่า ตรงแท็กเนี่ยค่ะ เราสามารถเห็นแท็กด้วยว่าช่องของคนอื่นนะคะ เขาใช้แท็กอะไรบ้าง แล้วก็ สามารถดูได้ด้วยนะคะ คือแบบมันเจ๋งมากๆเลยนะคะ แอมก็เลยอยากมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ทีนี้ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ในสำหรับขณะ การปรับแต่ง SEO นะคะ เวลาที่เราอัปโหลดวิดีโอใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะดู ได้ด้วยว่า วิดีโอของเรานะคะ นี่เดี๋ยวแอมจะให้ดู <coughs> เราสามารถดูได้ว่า เราสามารถดูได้ด้วยว่าแท็กหรือว่าตัว keyword ที่เรากำหนดไว้เนี่ยนะคะ ในส่วนของแท็กเนาะ มันมีการ rank ไปทั้งหมดกี่ keyword นะคะ คือเราสามารถดูได้อย่างนี้เลย เพื่อนๆ คือมันเจ๋งมากๆเลยนะคะ อันนี้อยากบอกว่าอันนี้เป็นแบบ free version นะคะ เป็นแบบ free version แต่ว่าเราสามารถเข้าถึงเครื่องมือต่างๆได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ แอมก็เลยอยากจะนำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ตรงนี้นะคะ พอเพื่อนๆคลิกมาตรงนี้นะคะ หน้านี้นะคะ มันก็จะเป็นเครื่องมือต่างๆนะคะ ให้เราวิเคราะห์เกี่ยวกับช่องของเรานะคะ แต่ทีนี้บางเครื่องมือนะคะ เราก็ไม่สามารถใช้ฟรีได้นั่นเองนะคะ อาจจะต้องเสียตังค์ แต่ว่ามันมีหน้านี้เนาะที่เราสามารถนำมาวิเคราะห์กับช่องของเราได้ด้วย คือแอมว่ามันเป็นอะไรที่ เจ๋งสุดๆไปเลยค่ะสำหรับ Tubebuddy นะคะ เป็นเครื่องมือ เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่แอมชื่นชอบมากๆเลยนะคะ โอเค เอาละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นแอมจะมาสาธิตแต่ละขั้นตอนเลยนะคะสำหรับการอัปโหลดวิดีโอนะคะเพื่อนๆสำหรับการอัปโหลดวิดีโออย่างถูกต้องนะคะเพื่อให้เกิดผลลัพธ์เกี่ยวกับ SEO นั่นเองนะคะ ว่ามีวิธีการอัปโหลดอย่างไงนะคะ สามารถทำตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นนะคะเกี่ยวกับวิธีการอัปโหลด วิดีโอลงไปบน YouTube นะคะเพื่อให้คนสามารถเข้าถึงวิดีโอของเพื่อนๆได้นั่นเองนะคะ นั่นก็คือการทำ YouTube SEO นั่นเองนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะกำลังที่จะอัปโหลดวิดีโอใช่ไหมคะแอมก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ เตรียมไว้2สิ่งนะคะ นั่นก็คือวิดีโอที่เราจะอัปโหลดถูกไหมคะ แล้วก็ภาพปกนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นวิดีโอที่แอมจะสาธิตเฉยๆนะคะ ก็คือแอมใช้วิดีโอเดิมเนาะซึ่ง เราก็ได้เตรียมไว้2อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับภาพปกก็ เราก็จะต้องออกแบบให้สวยงามนะคะ คือพยายามเลือกใช้ภาพปกที่คิดว่าจะดึงดูดคนให้เปิดชมวิดีโอของเรานั่นเองค่ะ มันก็มีส่วนสำคัญเช่นกันเนาะ ทีนี้พอเพื่อนๆได้วิดีโอแล้วก็ภาพปกมาแล้วนะคะ ก็ให้กำหนด keyword ค่ะกำหนด keyword เกี่ยวกับวิดีโอของเราใช่ไหมคะ ว่าวิดีโอของเราเกี่ยวกับอะไร ทีนี้เวลาที่เราตั้งชื่อนะคะ ตั้งชื่อไฟล์นะคะ หลายคนอาจจะลืมตรงส่วนนี้ไป แล้วก็ไม่ได้ตั้งชื่อไฟล์ทั้งไฟล์วิดีโอแล้วก็ไฟล์รูปภาพนะคะ แอมแนะนำว่าควรที่จะต้องตั้งชื่อไฟล์นะคะ เนื่องจากว่ามันจะมีส่วนที่เชื่อมโยงกันเกี่ยวข้องกันนะคะ กับ keyword ที่เรากำหนดนะคะ มันจะมีความเชื่อมโยงกันนะคะในส่วนของ SEO นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเปลี่ยนนะคะ ซึ่งอันนี้ของแอมก็ เดี๋ยวนะ อันนี้ของแอมก็ใช้เป็นชื่อลักษณะคล้ายกันนะคะ ก็คือว่า 5 เว็บโหลดรูปฟรี หารูปสวยๆ ไว้ใช้งานไม่ติดลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งให้มันแบบไปในทิศทางเดียวกัน หรือว่าคล้ายคลึงกัน อาจจะเป็นชื่อเดียวกันเลยก็ได้นะคะ เมื่อเพื่อนๆได้ชื่อวิดีโอและรูปภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หลังบ้านนะคะ ก็คือ studio.youtube.com นะคะ ให้เข้ามาตรงหลังบ้านเนาะ ตรงนี้มันจะเป็นเครื่องมือสำหรับช่อง YouTube นะคะ เพื่อนๆควรที่จะเข้ามาในหน้านี้ในการทำงานผ่าน YouTube นะคะ โอเค ทีนี้ก็จะเริ่มต้นอัปโหลดวิดีโอเลยนะคะ มันก็จะมาหน้านี้ เราก็ค่อยๆโยน เราก็โยนลงไปเลย วิดีโอที่เราเตรียมไว้เราก็โยนลงไปเลย นี่ ทีเนี้ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะคะ ว่า มันจะมี detail ให้เราใส่ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น title นะคะ title ก็คือชื่อวิดีโอนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เป็นชื่อวิดีโอเนาะ แล้วก็จะมีตรง description ก็คือรายละเอียดวิดีโอ ทั้งสองอย่างนี้มีความสำคัญนะคะเพื่อนๆ เราจะ ปล่อยไปเฉยๆ โดยที่ไม่ใส่ใจทั้งสองช่องนี้ไม่ได้เลยนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นตัวที่จะกำหนด keyword ให้กับวิดีโอของเรานั่นเองเนาะ ซึ่งก็ ของแอมก็อย่างที่แอมได้บอกเพื่อนๆไปว่า keyword ของแอมก็คือเว็บโหลดรูปนั่นเองนะคะ ซึ่งแอมก็จะมีคำอื่นๆเพิ่มเติมนะคะห้อยมา ทีนี้ วิธีการของแอมก็คือง่ายมากๆ แอมก็จะ Copy ข้างบนลงมาเลยนะคะ เพื่อให้มันมีส่วนที่แบบเชื่อมโยงกันได้นั่นเองนะคะ หมายถึงว่าคำ keyword ที่มันเชื่อมโยงกัน แอมก็จะ Copy ลงมา มันก็จะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ที่เหลือก็ให้เพื่อนๆใส่รายละเอียดต่างๆ ให้มันครบ ให้ครบนะคะ ซึ่งตรง description เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าถ้าจะให้พอเหมาะพอดีเลยก็คือต้องอยู่ที่ประมาณ 840 คำนะคะ ก็จะเป็นระดับที่ ดีต่อ SEO นั่นเองเนาะ ก็ให้เพื่อนๆใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ให้ครบเลยเนาะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะใส่ไม่ถึงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่เป็นไรนะคะ ก็ลอง ไป test ดูนะคะว่าแบบไหนที่มันดีกว่ากันนั่นเองเนาะ อันดับต่อมานะคะ เมื่อเราเสร็จจากตัว description แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้อันดับต่อมาก็จะเป็น ภาพปกนะคะ ภาพปกที่เราได้เตรียมไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็กดเพิ่มปกได้เลยนะคะ แอมก็จะเพิ่มปกที่ตัวเองได้เตรียมไว้นะคะ ก็คือเป็นภาพนี้ ซึ่งแอมได้ตั้งชื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือมันจะสอดคล้องกันกับตัววิดีโอนั่นเองเนาะ มาแล้วค่ะ ภาพปกของแอมก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้พอมาถึงตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า keyword ของเราจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 จุดแล้วนะคะ เราจะมี keyword ทั้งหมด 4 จุดแล้วนะคะ 1 ก็คือชื่อไฟล์วิดีโอของเราถูกไหมคะ 2 ก็คือชื่อ title คือชื่อวิดีโอนั่นเอง 3 ก็คือตรงรายละเอียดวิดีโอนะคะ ทีเนี้ย 4 4 ก็คือภาพปกของเราตรงนี้นะคะ คือทั้ง 4 อย่างคือมันจะมีความสอดคล้องกันและตอนนี้ นั่นจะ แบบนี้นะคะ จะทำให้คลิปวิดีโอของเพื่อนๆได้คะแนน SEO score ที่อยู่ในระดับที่ดีนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำได้เราก็จะได้คะแนน SEO score ที่ ดีเป็นสีเขียวนั่นเองนะคะใน Tubebuddy นะคะ เพื่อนยังไงเพื่อนๆลองไปปรับดูนะคะ กับปรับเกี่ยวกับตัว keyword แล้วก็รายละเอียดของวิดีโอตัวเองนะคะ ต้องบอกว่ามันสำคัญพอๆกันทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้นะ ในส่วนนี้มันค่อนข้างที่จะสำคัญเลยนะคะ ทีนี้ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ playlist นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีการ สร้าง playlist ไว้แล้ว เพื่อนๆก็สามารถ add วิดีโอของตัวเองเข้าไปใน playlist ที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่มีการสร้าง playlist ก็สามารถกดสร้างได้ง่ายๆที่ตรงนี้เลยนะคะ ทีนี้ให้เราเลื่อนลงมานะคะ เพื่อนๆจะเห็นตรงส่วนนี้ให้เราติ๊ก no นะคะ ก็คือว่าวิดีโอของเราไม่ใช่วิดีโอสำหรับเด็กเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆติ๊ก yes มันก็จะกลายเป็นYouTube Kids ไปนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญเช่นกันนะคะ ก็คือการใส่แท็กนั่นเองนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆพยายามใส่คำที่เกี่ยวข้องนะคะ เป็นแท็กที่เกี่ยวข้องนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของ keyword ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าเวลาคนค้นหาค่ะเขาอาจจะเจอวิดีโอของเราจากตัวแท็กนี้ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งก็ให้เพื่อนๆใส่ไปเลยนะคะคำที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอของเรานะคะ แล้วก็เราสามารถใส่ได้สูงสุดถึง 500 คำกันเลยทีเดียวนะคะ และทีเนี้ยถ้าเพื่อนๆใช้ตัว YouTube Buddy ใช่ไหมคะ ตัวนี้มันจะช่วยแนะนำแท็กให้เพื่อนๆได้นะคะ เช่นเดี๋ยวมันจะพิมพ์ให้ดูนะคะ เว็บ เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้น เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นแนะนำแท็กที่เกี่ยวข้องมาให้เราประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องพิมพ์ไปให้ครบนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นแท็กแนะนำมาให้เรานะคะ เกี่ยวกับคำ keyword ที่ใกล้เคียงนะคะ เขาก็จะแนะนำมาให้ แล้วเพื่อนๆก็สามารถกดเลือกได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่มันก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยของแอมก็น่าจะครบ 500 คำแล้ว 500 คำพอดีเลย แอมก็ใส่ได้เพียงเท่านี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญนะคะ ไม่อยากให้เพื่อนๆละเลยกับตรงนี้ไปเนาะ ก็อย่าลืมไปใส่แท็กกันนะคะ เพราะว่าวิดีโอของเราจะได้ถูกค้นหาเจอได้นั่นเองนะคะ ทีนี้เลื่อนลงมาสุดท้ายนะคะ สุดท้าย ตรง category นะคะ ต้องบอกว่าตรงนี้ก็สำคัญอีกเช่นกันนะคะ คือต้องบอกว่าทุกส่วนมันมีความสำคัญเท่ากันเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะมีความสอดคล้อง มีความเชื่อมโยงกันในกระบวนการของการทำ SEO นั่นเองเนาะ ทีเนี้ย โดยตัวระบบของ YouTube ใช่ไหมคะ เวลาที่เพื่อนๆจะสังเกตใช่ไหมคะ เวลาที่เราเปิด YouTube ขึ้นมาค่ะ มันจะมีหน้าแรกใช่ไหมคะ มันจะมีหน้าแนะนำวิดีโออย่างเงี้ย บางวิดีโอที่เราไม่เคยไปกดติดตามกดอะไรเลยอย่างเงี้ย แต่ YouTube เขาก็นำมาแนะนำให้กับเรา เพราะว่าเราอาจจะเคยค้นหาในบางเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอะไรพวกนั้นนะคะ มันก็จะขึ้นวิดีโอเหล่านั้นมาแนะนำให้กับเรานั่นเองนะคะ ทีเนี้ยที่เขาแนะนำก็เพราะว่าเนื่องจากว่า เขามีการเลือก category หรือว่าหมวดหมู่ของวิดีโอได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ เพราะว่าเวลาที่ YouTube เขาแนะนำ suggest ไปนะคะ เขาก็จะแนะนำตาม category ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีการค้นหาเพลงใช่ไหมคะ ฟังเพลงอย่างเงี้ย แล้ว ครั้งต่อไป YouTube เขาก็จะแนะนำวิดีโอที่เกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับเพลงหลาย ๆ อย่างมาให้เพื่อนๆดูนั่นเองค่ะ ซึ่งก็หลักการเดียวกันค่ะกับวิดีโอของเรา ถ้าเกิดว่าเราเลือก category ที่ถูกต้องนะคะอย่างวิดีโอของแอมจริง ๆ ตัวนี้ควรจะเป็น how to ใช่ไหมคะ มันจะเป็น how to แบบก็ประมาณว่าวิธีการหาวิธีการทำโน่นทำนี่อย่างเงี้ยค่ะ แอมก็จะเลือกเป็น how to ไปเนาะ ทีนี้วิดีโอของแอมก็จะถูกแนะนำไปยังผู้คนที่เขาค้นหาเกี่ยวกับสิ่งนั้นนะคะ ทั้งถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ติดตามเรา แต่เขาก็จะสามารถ เจอกับวิดีโอเราได้นั่นเอง ซึ่งทีเนี้ยหน้าที่ของ YouTube เป็นคนทำให้ วิดีโอของเราไปเจอกับผู้ที่กำลังค้นหาอยู่แล้ว ทีเนี้ยหน้าที่ของเราอะจะทำยังไงให้วิดีโอของเรานะคะถูกเปิดโดยคนที่เขามาเจอ นั่นก็คือมันจะมีความเกี่ยวข้องกันกับตัว YouTube cover ก็คือภาพปกนั่นเองภาพหรือว่าภาพ thumbnail นั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำรูปแบบได้สวยงาม แล้วก็สร้างความดึงดูดนะคะ มันก็จะทำให้วิดีโอของเราถูกเปิด ชมนั่นเองค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสำคัญของอีกตัวภาพปกนั่นเองนะคะ ที่บางคนอาจจะละเลยไปแล้วก็ไม่ได้ใส่ไปนั่นเองนะคะ โอเค ทั้งหมดก็น่าจะครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็กด next ได้เลยนะคะ เมื่อใส่ข้อมูลทุกอย่างเสร็จแล้วเพื่อนๆก็สามารถกด next ได้เลย แล้วทีนี้มันจะมีหน้านี้นะคะ หน้านี้ให้เราใส่ตัว end screen นะคะ มันจะเป็นวิดีโอที่แนะนำตอนท้ายนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็สามารถกดเลือกแบบ มันจะเป็นวิดีโอแนะนำตอนท้ายแบบนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เราก็ใส่ไปเนาะ เราอยากจะแนะนำวิดีโอตัวไหนแอมก็จะเอาตามนี้เลย โอเค ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการ add card นะคะ ตัว add card มันก็จะเป็นเหมือนการแนะนำวิดีโอต่างๆและใน add card มันก็จะเป็นเหมือนการแนะนำวิดีโออื่นๆของช่องของเราในระหว่างที่ ในระหว่างที่กำลังมีผู้ชมวิดีโอของเราอยู่นั่นเองค่ะ เพื่อนๆอาจจะเคยสังเกตไหมคะ เวลาที่เราชมวิดีโอของคนอื่นอยู่บน YouTube ใช่ไหมคะ บางครั้งมันจะขึ้นแถบขาวๆมา หรือว่าดำๆมาเพื่อที่จะแนะนำวิดีโออื่นๆให้เราได้รับชมต่อไป อันนั้นล่ะค่ะ อันนี้จะเรียกว่า card นะคะ ซึ่งตรงนี้แอมจะเพิ่มวิดีโออื่นๆเข้าไปนะคะ ให้มันแนะนำเนาะ ก็สมมติว่าแอมจะเพิ่มเป็นตัวนี้ มันก็จะขึ้นมาลักษณะนี้ค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เพื่อนๆสามารถใส่ได้สูงสุดถึง 5 card กันเลยทีเดียวนะคะ เราก็เลือกใส่ไปเลยเนาะ เพราะว่ามันเลือกได้ทั้งเป็นแบบวิดีโอ หรือว่าเป็นเลือกเป็นแนะนำ playlist ก็ได้ เลือกแนะนำ channel ก็ได้นะคะ ซึ่งวิธีการใส่ก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่เราแค่แบบปักลงตรงไหน เราอยากได้ตรงไหน แล้วก็ปักลงตรงนั้น แล้วก็มากดปุ่มบวกเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันทำได้ง่ายๆเลยนะคะ เนี่ยปักลงตรงไหนแล้วก็บวกเพิ่มบวกเพิ่มไปเลยจนครบ 5 ทั้งหมด 5 card นะคะ ถ้าเพื่อนๆใส่เสร็จแล้วก็กด save ได้เลยค่ะ จากนั้นก็กดต่อไปนะคะ กดต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ทีนี้ตรงส่วนนี้นะคะ อันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะทำแบบว่ากดโพสต์ตอนนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะตั้งเวลาโพสต์ก็ได้นะคะ สามารถทำได้เนาะ แต่ทีนี้วิดีโอนี้เป็นเพียงวิดีโอสาธิตใช่ไหมคะ ของแอมแอมเลยจะเลือกเป็น unlist นะคะ แอมขอเลือกเป็น unlist นะคะ ก็กด save เนาะ โอเค ทีนี้นะคะ ทีเนี้ยเวลาที่เพื่อนๆอัปโหลดเสร็จแล้วให้กดเข้ามาดูที่วิดีโอของตัวเองนะคะ อย่างของแอมใช่ไหมคะ แอมอัปโหลดวิดีโอนี้ไปถูกไหมคะ ทีนี้แอมจะกดเข้าไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ตัวเจ้า Tubebuddy นี่นะคะ ต้องบอกว่ามันเจ๋งมากๆเลย ก็อย่างที่แอมบอกไปเนาะ เพราะว่าเราจะสามารถเช็คได้ว่า วิดีโอของเรานะคะ เนี่ยมันจะสามารถดูได้เลยนะคะว่าวิดีโอไหนของเรานะคะที่มันมี ranking keyword อยู่นะคะ ก็คือว่า คนจะค้นหาวิดีโอของเราเจอได้ ง่ายดายใน keyword นั้นๆนั่นเองนะคะเดี๋ยวแอมจะ test ให้ดูนะคะ เดี๋ยวแอมจะลอง test keyword นี้นะคะ โหลดรูปฟรีไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะ เราจะต้องใช้หน้าต่างตัวนี้เวลาที่เรา test YouTube นะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เวลาที่เรา test เราจะต้องใช้หน้าต่างนี้นะคะ โหลด รูป ฟรีไม่ติดลิขสิทธิ์นี่นะคะ อันนี้เราก็จะเห็นของคนอื่น เนี่ยก็จะขึ้นวิดีโอของแอมมาทั้งที่วิดีโอของแอมเพิ่งโพสต์ไปได้เพียงแค่3วันค่ะเพื่อนๆวิดีโอของแอมเพิ่งโพสต์ไปได้3วันแต่ว่ามันสามารถที่จะขึ้นมาอยู่ในหน้าแรกอันดับ ถึงแม้จะไม่ใช่อันดับต้นๆนะคะแต่ว่ามันก็สามารถอยู่ในหน้าแรกได้นะคะซึ่งแอมต้องบอกว่าตัว SEO นะคะมันจะไม่ได้เห็นผลภายในแบบ3วัน7วัน10วันนะคะคือมันอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนเพื่อที่จะขึ้นไปอยู่บนอันดับต้นๆได้นั่นเองนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลอง keyword อันอื่นดูนะคะ เดี๋ยวแอมจะลองใช้ keyword ตัวที่ว่าหารูป 5 เว็บโหลดรูปฟรีนะคะเดี๋ยวเราจะมาลอง keyword ตัวนี้ เว็บโหลดรูปฟรีละกันเว็บ โหลดรูป ฟรีนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตนะคะพอเป็น keyword ตัวนี้ปุ๊บวิดีโอของแอมจะอยู่ในอันดับที่3เลยนะคะในหน้าแรกของ YouTube นะคะ คือมันสามารถขึ้นมาอยู่ได้ในอันดับที่3เลยต้องบอกว่า SEO เป็นอะไรที่แบบมัน powerful มากๆเลยค่ะเพื่อนๆแอมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะให้ความสนใจกับมันเพราะว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะคะกับการที่เราเสียเวลานิดหน่อยในการปรับแต่งวิดีโอของเราแต่ว่าวิดีโอของเราสามารถขึ้นมาอยู่ในอันดับต้นๆได้แบบนี้นะคะมันเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากๆในความคิดของแอมเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆโอเคสำหรับการ test แอมก็ โอเคเดี๋ยวการ test ก็จบไปเนาะ เนี่ยค่ะทั้งหมดก็เป็นวิธีการอัปโหลด YouTube วิดีโอนะคะทำยังไงให้คนค้นเจอวิดีโอของเราได้นั่นเองนะคะ พร้อมกับเจ้าตัวเครื่องมือ Tubebuddy นะคะ เพื่อนๆลองไปติดตั้งเพื่อใช้งานกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆจะได้สามารถหา keyword ที่ สามารถ rank ไปอยู่หน้าแรกในอันดับต้นๆ เหมือนวิดีโอของแอมนะคะ ที่เพิ่งโพสต์ไปได้เพียงแค่ 3 วัน แต่ว่า วิดีโอของแอมก็สามารถขึ้นไปอยู่ในอันดับต้นๆได้นั่นเองนะคะ เพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูกันนะคะ ถ้าเกิดได้ผลหรือไม่ยังไงก็กลับมาบอกกันด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆแอมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะคะ อาจจะมีเพื่อนๆหลายคนรู้จักกับเจ้า Tubebuddy นี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไงแอมก็เชื่อว่ายังมีอีกหลายๆคนเลยนะคะ ที่ยังไม่รู้จักกับเจ้าเครื่องมือตัวนี้นะคะ แอมก็หวังว่าเจ้า Tubebuddy นะคะ จะสามารถทำให้เพื่อนๆนะคะ สร้างช่อง YouTube ของตัวเอง แล้วก็เติบโตขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ หลังจากที่ได้ชมคลิปนี้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมคลิปวิดีโอมาจนจบนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้กับวิดีโอด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้แอมไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ